ฉากนี้เราจะพาท่านมาพบกับพระเอกหน้าหวานลูกหลานของท่านครับผู้นำทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่คณะแรกของเมืองไทยไอ้หนุ่มยอดกตัญญูครับเขาเป็นลูกชายคนโตนีโน่ สุดที่รักครับเพลงพ่อมอบให้ตอบแทนบุญคุณที่ท่านมีเมตตาครับ นีโน่ สุดที่รักครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอ่างทองทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ต้องมีเพลงบูชาพ่อแก่นะครับ เป็นเพลงแรกในชีวิตของโน่มาฝากให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ
เพลงพ่อๆในอัลบั้มชุดแรกที่คุณพ่อเอกชัยศรีวิชัยนั้นทำให้ร่วมกับโคเนกี้นะครับในผลงานเพลงสอยิกยิก มีหลายเพลงนะครับบูชาพ่อแก่ลิเกไล่แฟนไทยไปรักพิรักซาลักพระรามลิเกเงินกีบ ติดตามได้ใน YouTube ครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ
ขอบคุณปุ๋ยลูกอรุณนะครับที่รักศิลปะวัฒนธรรมไทยไปคู่กับทีมงานสอนบุตรสุนลิเกซุปเปอร์ฮีโร่ครับ
จุดธูปจุดเทียนกราบเสียนพ่อปู่เป็นผู้มีสิทธิ์ เราศิลปิน ได้ร่วมสืบสาน ขอให้รูปสวยรำสวย ด้วยจิตวิญญาณ ให้เสียงหวานหวาน ผ่านหู ผู้ฟัง ขอฝากกายใจมอบให้เป็นบุญ เป็นสุดที่รัก ที่ได้รู้จักฝากใจ ที่หวัง ตอนนี้พ่อชอบแม่ชมใครอยู่ อยากรู้ใจจัง ได้โปรดรับฟัง แล้วนั่ง คง ก่อน ขอมาสานต่อ เพราะเป็นลูกหลานพ่อแก่ แล้วมีพ่อแม่ ช่วยกันส่งเสริมสั่งสอน ชีวิตเหมือนเป็นเช่นนกขมิ้น โผพินบินจรจดจำคำกลอนท่านสอนผมมา สิบนิ้วพนมขอก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษี ผู้ให้วิชา เจ ร้องจะรำให้งามเป็นหนึ่งติดตรึงสายตา ให้แฟนศรัทธา ผมหน้า เวที
นี่คือผู้นำทีมงานครับลิเกซุปเปอร์ฮีโร่คณะแรกของเมืองไทย ก็มีนามว่านีโน่ สุดที่รักครับ สนใจเพลงอะไรบ้างติดต่อได้หลังเวทีนะครับมีจำหน่ายครับ
สิบนิ้วพนมขอก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษี ผู้ให้ วิชา จะร้องจะรำให้งามเป็นหนึ่งติดตรึงสายตา ให้แฟนศรัทธา ผมหน้า เวที จะร้องจะรำให้งามเป็นหนึ่งติดตรึงสายตา ให้แฟนศรัทธา โน หน้าเวที
ขอเสียงปรบมือเป็นแรงใจสักครั้งครับผู้นำทีมงานครับลิเกซุปเปอร์ฮีโร่คณะแรกของเมืองไทยนีโน่สุดที่รักครับ
ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ให้กับลูกชายนีโน่สุดที่รักนะครับขอบคุณแม่แพรนะครับ ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์สาวสวยของพวกเราครอบครัวสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับ
เขาคือผู้นำทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่คณะแรกของเมืองไทย
ขอบพระคุณครับ แม่เล็กนะครับ
ตั้งแต่เล็กจนโตต่อสู้อยู่บนหน้าฉากลิเกไทย
ขอให้รวยๆนะครับ ให้กลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลย
และอนุรักษ์ศิลปะไทยมาโดยตลอด จนถึงปัจจุบัน ได้รับแรงใจแรงเชียร์ จากสื่อในโลกโซเชียล เขาคือผู้นำทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่ คณะแรกของเมืองไทยครับ
ครับพี่ปูครับเป็นกำลังใจให้น้องเสมอเลย
น้องเปาครับต้นกล้าลิเกไทยขอบคุณเงินรางวัลที่มอบให้กับพระเอกสุดที่รักครับ
ชื่นใจไหมล่ะย่า
ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติครับ นีโน่นั้นสุขภาพไม่แข็งแรงครับ เข้าการรักษาตัวบ่อยครั้ง แต่กำลังใจท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่มีต่อนีโน่นั้น ทำให้นีโน่นั้นต่อสู้ จนโรคภัยไข้เจ็บนั้นทุเลาลง ด้วยความรักความศรัทธาที่ท่านมีและกำลังท่านให้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่นีโน่ไม่เคยลืม ทุกครั้งที่เธอยืนอยู่ด้านหน้าเวทีมองเห็นท่านผู้ชมผู้มีเกียรติมีเสียงหัวเราะ ท่านผู้ชมผู้เกียรติมีความสุข นีโน่ก็มีความสุขไปด้วย เพราะนึกเสมอว่าท่านผู้ชมผู้เกียรติอยู่ด้านหน้าเวทีนั้นเหมือนพ่อแม่คนที่สองของเขา สิ่งที่ต้องทำก็คือทำให้ท่านมีความสุขและประทับใจกลับไปหลังจากชมลิเกแล้ว นี่คือความหวังของนีโน่และต้องขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับที่ร่วมมือกับ ทีมงานสอนคุณสุดที่รักนั้น อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้คู่ไทยตลอดไปครับท่านผู้ชมครับคำว่าลิเกไทยไม่มีโรงเรียนสอน นอกจากครูพักลักจำและการรักในศิลปะวัฒนธรรมเท่านั้นที่ทำให้ลิเกทุกคนนั้นมีผลงานเด่นนะครับเป็นที่ชื่นชอบของท่านผู้ชมผู้มีเกียรติและเขาก็เป็นบุคคลหนึ่งครับที่นำครอบครัวนะครับมาเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยไปคู่กับปุ๋ยรุ่งอรุณครับนั่นคือนีโน่ สุดที่รักครับผู้นำทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่คนแรกของเมืองไทยครับ วันนี้เราบาทเป็นสารแก้วราชบุตรควายขวา
นีโน่ ออกมาแล้วจ้า แฟน จ้า
ครับเสียงยังหวานอยู่นะครับถึงแม้ร่างกายจะไม่แข็งแรง
มาพบมา อย่าเพิ่งได้ สิบนิ้วบรรจง กราบลงที่ใจ คุณนา คุณนายทั้งนั้น ไม่ว่า จะใกล้ หรือจะไกล ท่านก็ ไม่ไหว ไม่หวั่น ขอให้เงินมากอง ให้ทองเต็มบ้านรวยทรัพย์ทั่วยานไม่ยัน ทุกท่านที่นี่ ท่านใจดีนะ รักสุดที่รักเป็นลูกหลาน มีว่างานวัดหรือว่างานบ้าน ก็ได้ทุกท่าน สร้างสรรค์ ท่านจะอยู่เขต หรือประเทศไหน การงานขอให้สำเร็จ ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรือว่าต่างประเทศ ให้งามเหมือนเพชรแพรวพรร หากสมมุติว่าพวกผมเป็นดวงดาว ที่สว่างแพรวพราวอยู่ไกลๆต่างมีแสงมากน้อยสลับกันไป อย่าลืมดาวดวงไกล ดวงนั้น ฝากดาวดวงหนึ่งดวงน้อย
โอ้โหเป็นไงครับเสียงหวานจ๋อย
ดวงนี้ ไปอยู่ในใจแม่พี่ ทั่วกัน
ขอฝาก ดาวดวงน้อยดวงนี้ ไปอยู่ในใจแม่พี่ตลอดกาลครับ นี่เป็นคำวอนของผู้นำทีมงาน
ขอบคุณครับ
ลูกชายคนโตนีโน่ สุดที่รักครับไอ้หนุ่มยอดกตัญญู